คันอยากสาวไร่สาวนาก็มาเด้อพี่น้องมาขัวที่หัก
ค่อยค่อย
เขาเบาเมื่อแล้วพี่น้อง หลายเนาะ ยามหน้าน้ำท่วมทางยามแล้งน่ะขี้ดิน <laughs> จนครึ่ง ขี้ฝุ่น อื้อหือ เข้าไปทางไหนามาจาก
เจ็บ
สิเฮามาผิดทาง มันสิไปได้บ่ลอย <laughs> ขี้ดินชายล่มนะพี่น้องจะได้ลงย่างเอา ยังบ่ได้หอดบ่อนสิฮอดอัน10 โมงเลยเมื่อยแล้ว ดินชายยังคือล่มแท้ เป็นได <laughs> ม่วนอีกสลอยก็ว่าม่วนเด้อพี่น้อง ไปต่ออีกยังบ่ทันได้ฮอด เข้าไปก่อนนะเขาเป็นหนูทดลอง ขาต่างยังบ่เอาขึ้นจ้ะ เจ้า เขามีแต่เอารถไฟเที่ยวรถจักรเข้าหน้าเซเว่นไปทางอื่นเนาะ ไป ใกล้สิฮอดแล้วพี่น้อง วิทย์กอไผ่ก็ฮอดแล้วแหละ สบายดีพี่น้อง
สบายทุกคน
ไปมื้อนี้ มาฮอดแล้วพี่น้องเดี๋ยวเราสิพาทุกคนไปหาขัวบักหอยมื้อนี้ว่าบ่ฮู้ว่าสิได้จักหน่วยเนาะบ่เคยมาจักเทื่อทุกคนเดี๋ยวมาลุ้นนำกันไป <laughs> มาฮอดก็เห็นว่าวพี่น้องเด็กน้อยเขาก็ถือคุถืออันเสียมมากันนะครับมาหาขุดกบไปจัก งัวหลายๆอันน่ะมาฮอดแล้วพี่น้อง เสียวแวบๆอยู่เขาจูดไผ่ไก่กองเฟือง ได้มาฮอดแล้วพี่น้อง อี คันตกลงหันน่ะบ่เปื้อนก็เปื้อ บัดย่างมาอีหลีก็ง่ายอยู่เดะ สลอยตกกี่ดก น้องไหวอะไรยังจักได้เก็บหอยอยู่ เขาหว่านเขาพี่น้องตอนนี้เขาเฮ็ดนาแซง เหลือผู้สุดท้ายท้ายสุดโอ้หมุนหัวหมุนสวนเข้าไปเบิดพี่น้องยังบ่ทันละฮอดบ่อนอยู่
เรียกหอย กะมันเชื่อ สอง
ว่ายาบางไว้เน่าไม่เอื่อยกินไปได้ลูกเป็นลูกเป็นเมียก็เบิ่งเอาเด้อ นี่ทุกคนมาฮอดแล้ว จะไปหาอยู่ไสบัดนี้เขาเผาเบิดไหนาเขากัน <laughs> สิพากันไปหาอยู่ไสไหนาแล้วเขาเผาเบิด เขาเผาแล้วเขาสิเฮ็ดนาแซงเด้แถวนี้มันไก่กับมันหนองงำใหญ่เด้นะห้วยเกี่ยว สิพามาต่างถิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ก็บอกเกาะก็อยู่กลางหนองพู้น เห็นเพื่อพายเรือแบบๆอยู่ อันนี้บ่หอยนะ อย่าว่าที่หอยเชอรี่ มันบ่สุกแล้วบ่เขาจีมันนะ สุกแล้วจักแปะ เนี่ยทุกคนบักหอย
อืมยังมีน้ำอยู่
มันโฮม
ได้ยังมีน้ำ
เฮ้ยบ่ได้ตาย
เอ้า
หอยเชอรี่เลยนี่ บ่แม่นหอยจูบ อันนั้นเน่า
บ่ ยังมีเป็นอยู่ เห็ด
เออ บ่ทันละตาย เอาบ่
หอย
เฮ้ย มาฮอดบ่อนขัวหมากหอยแล้วทุกคน พากันนั่งขัว บ่อนก็เป็นตาอยู่เลยมื้อนี้พุ้น ฮ่มไม้ ด้ามเสียมหักแหละ อาโก้ย หมากหอยก็ได้สองหน่วย ด้ามเสียมหัก <laughs> เด่น มันหักคาน่ะต้องเผาไฟออก สั่นมันบ่ออก ด้ามมันสิเอาอยู่บ่ซะ อีแม่ซื้อมาใหม่บ่ด้ามมัน ยืมผ้าเขาแถวชาวสวนชาวไร่นั่นแหละ พี่น้องมาขัวที่หัก เลี้ยงเกินที่หัก หอยจูบ
เด่น เด่น ค่อยๆ ค่อยๆ
หอยจูบหน่อยเนาะ
เด่น
อันนี้หอยหน่อย
หอยจูบ นี่ จุ่มเลยมี จุ่มกันอยู่
มันจะหลายบักหอย มันสิอยู่ตามอันนา บ่อนน้ำแห้งที่ว่ามันเป็นตะลุก หรือบ่ก็เป็นหนองน้ำน้อยๆ อยู่ข้างกอไผ่เด้อทุกคน หอยสิหลาย แต่ถ้ามันอยู่ตามไฮ่นาธรรมดาก็สิบ่หลายปานใด ส่วนหลายสิเป็นบักหอยเชอรี่กับบักหอยจูบเนาะ แต่ว่าเฮาอยากได้มื้อนี้คือบักหอยจูบ <laughs> เบิ่งสาวแปรก็สู้ชีวิตแฮง ส่วนสาวลอยก็ได้จักหน่วยแล้ววะ นั่งอยู่ในฮ่มพี่น้องเอ้ย สนฮ่มไปนำ ขัวไปนำ กาเมื่อยอยู่พี่น้อง สามารถขุดน้ำผักบ่ได้ <laughs> เข้าบกมัน ตัวนี้ แม่นดี เอาไปเฮ็ดตำ ว่าสิหาอันแนวมาอ่อมใส่หมากหอย บ่แม่นหมากหอยอ่อม หอยอันตำเด้อทุกคน น้องๆ มักกินนะ ก็ตามมานำเด้อ เจ้าเพิ่นย่างมัน แล้วคือหมั่นข่อยแต่พุ่นละข่อยเมื่อย ขัวหอยนะ สลอยขุดเอา น้อยๆ แล้วก็บ่เอาเด้อ หัวมันบ่ใหญ่ บอกเอื้อยว่าจั่งใดน้องก็ตามใจเบิด ขนาดอ้าปากซื่อๆ ก็ยังถิ่มแล้วบักหอยนั่น เสียงนกฮ้องคือเสียงคนไห้ หลอนเด็กกันมาผู้เดียวนะมีหลอน พี่บ่คอย เอา นี่เป็นวงนี่ ยามนี่มันเขาเบ้าพี่น้องหอยนะเพราะว่าน้ำมันแห้ง
โม
มันแห้งแล้วน้ำเขาเบ้ามันก็เข้าไปอยู่ในขี้ดิน
ไก่อยู่จ้ะ
นกเป็ด กระสอบ หอยเขาเบ้าพี่น้อง ทางนี้ควายหลายพี่น้องมันอยู่ไกลน้องใหญ่ กินหญ้าแล้วก็ลงแมดน้ำ ยอดแขบ่ได้น้องในเนี่ย <laughs> บ่ได้มีแต่ควาย
ไม่ได้
วันนี้พากันขุดอย่างเดียวเลย นะโซเฟีย ระวังงูเห่าโผล่มาใส่เด้อ
บอกเขาเลยนะสิได้โปรพัน
สับกลกันนะ คอยจูบพี่น้อง หลายหน่วยดิอ๋อ
ก็มันเหรียญค่ะ
แน่นอยู่ บ่แม่นหอยเน่าปู
เด่นนี่มันน้ำมัน
หอยจูบ <coughs> เดี๋ยวนะไปทางหลุมเดี๋ยวเคลียร์ขึ้นมาอีก ป้าแต่เหือบค่ะคลีน้องพี่น้อง เอ้า มาพอเฮือนหน่อยผู้ได้อยู่นี่นะพี่น้อง
เปิดว่าเพื่อน
สลอยว่าเฮือน <laughs> คนสมัยใหม่บ่เคยเห็นหลี่นะคิดว่าเฮือน มาอยู่กับผู้บ่าวด้วยลอย
ก็คือนะคะเนาะ
คือเฮือนบ่ บ่อนนี้เป็นตาสิมีหมากหอยอยู่ มีบ่ หาไปบ่อนใหม่เรื่อยๆพี่น้องเอ้ย หอยจุบบ่ มี เบิ่งหมากหอยจุบ อันนี้สิกินยังมันจะมาหมุนคักเลย
อยาก
เขาคั่วแล้วนะตีนหลี
อ่ะ
หลีพี คอนพะเพ็งหอยสลอยนี่
บ่แม่น คำประเพงงามเลย
บ่เคยเห็น
บ่คำประเพงงามบ่
หาแนวกินนะเดี๋ยวชวนกันไปเที่ยวเลย
พอเป็นกำลังใจ
ใส่คำว่ามีกำลังใจบ่
เด่นโอ้ยมาบัง กองหนึ่ง
ถ้าเราเห็นงูออกมานำ หน่วย สองหน่วย สาม สี่ ห้า หก เจ็ดหน่วย ไป ไม่ใช่กระต่าย เอามาห้อยนี่ก็มีบ่สแปนเหลือกไว้ <laughs> หนักๆเลยทุกคน เน่าจน ถ้าเราเหยียบจนแปลงบ่เห็น
ได้เลยดิ
ใช้ตรงมือก่อน เดี๋ยวสิหาเบิ่งก่อนพี่น้อง <coughs> พี่แต่มาห้อยจูบ โอ้พี่น้องเอ้ย คันอยากสาวไร่สาวนาก็ติดต่อสาวลอยกับสาวแปกับแม่กิ่งแก้วแล้วกันสาวหลัด สนใจเรียกหาสาวนา ขุดนี่ต่อเฟืองจนออกพุ่นเด้อนะ เพราะว่าหมากหอยนะมันสิอยู่แถวอัน คันแทนาที่สาวลอยได้นะ เอากระตาไปไกลๆรถ
ใส่ก็ได้ได้
โอ้สิบ่เต็มกระตาแล้ว
เปลี่ยนบ่
ใช่เขาก็อยู่เนาะอยู่แต่ดินเหนียวหมากหอย คือสิแม่นดินทรายมันบ่อยากหย่อน หอยจุบ หอยจุบร้อยนี่ มันอยู่นั่นนี่นะหมากหอยนะหอยเชอรี่ เขาเบา
อืม ตรงนี้นะ
นี่คือเบากบ ครัวไปตามตุ่มพี่น้องได้มาหอยจุบ โอ้เน่า หอยจุบเน่า ข้างนอนครัวอ่อนเสียมซักลงนะซับเกาะ ข้างเอาตะแคงนะบ่ซับ น้อยๆตัวนี้ ยังบ่เต็มกระตาเถอะ เฮามาพอผักอันนี้พี่น้อง ผักอันนี้ ผักดังขม
แต่ว่าเออที่เดินเขาง่าย
ว่าไปเสียผักดังขมเหรอ ผักดังขมอันนี้ผักอันกินได้อยู่บ่พี่น้อง ว่าผักอันนี้กินได้ เที่ยว เฮาบ่ได้มักหอยเฮาก็เอาอันนี้ก่อนโลด
หอยก็อืม
ผักดังขมพี่น้องอันนี้นะ บางพื้นที่อาจเอิ้นสะเดาดินผักกะเดาดิน
อะไรวะ
อันนี้ผักกระดาษทราย
อืม
อันนี้ผักดังขม เขียดก็มี น้องไผ่อะไรสิได้หลาย แล้วมันครัว ยังขาด
แต่ว่ามันยาง
ยังมาทมขาด
แบบเจ็บเจ็บ
บ่สิบสิ เสียรถลอย เสียหลายๆเลย
อย่างนี้ดิ
เอาไปแกงผักอีสมดังขม
เป็นสปาเซ่นะแซ่บมัน
เนาะ อันนี้ผักดังขมอันนี้
นั่นมันผม
ผักอีสมเอารถ เดียวกัน สองห่อสิไปตอง
ใส่ไป สิไปต้องเลี้ยงแล้ว
เนาะไม่ต้องเลี้ยง <laughs> เลาะไปเลาะมาพากันมาเอาผักอีสมพี่น้องวันนี้นะ สิอีหยังเรื่องของมื้อนี้ทุกคน มากลัวมักหอยนั่นคือเจ้าอันสาวหน้าบดแลบ่อนครัวมักหอยนั่นบ่มี ก็เลยแบบว่าพากันได้ผู้ละครึ่งกระตาบ่มีได้ผู้ละครึ่งกระตา เอาหลายๆลดลอยเอาไปออมใส่หมกหอย
แม่นเบิดเลยเนาะ
แม่นเบิดเลย บ่เบื่อดอกผักหันกินได้เบิดยกเว้นใบอันอย่างว่าใบกกสนู ไปสิเลือกเอาเองดอก เมื่อแล้วพี่น้องได้หลายเติบเนาะหอยเชอรี่กับหอยจูบปนกัน เมื่อเลือกเอาว่าตัวใดแกงตัวใดต้มได้เนี่ยเอาไว้เฮ็ดตำนี่ แซ่บขนาดเลยหอยเชอรี่ถ้ามันขาวเบากับหน่วยใหญ่บ่พี่น้อง เดี๋ยวเบิ่งของน้องไผ่เอากัน เมื่อยแล้วก็นั่งกระจุดกระจอดว่าน้ำคือเรือหลายแท้เอาก็มีเอากระปูนะมัน
ของเฮาน่ะมีแต่ตัวซับ เสียมถึก
เสียมเขาเนาะเสียมแล้วนะมันเขา ให้พี่น้องบอลหากะหาครัวในหลี ทางน้ำไหลทุกคนมาหอยมันสิเขาเบาเพราะน้ำมันแห้งมันก็เขาเบาเนาะ เป็นเรื่องปกติแต่ว่ากบนี่บ่เห็น เบิ่งความดูแห้งนะ
คือหมูดุด
เบิ่งเทื่อร้อยก็ซอแปรพี่น้อง
แม่
ก็คือหมูดุดนี่
วนเฮาสะ
หาเมื่อ ได้หลายกับบ่แม่นหนัก มาหอยอันครัวน่ะมันหนักพี่น้องเอ้ย หนักแฮง ผ่านคาสิบ่ซาบ่นี่ พากันหามเมื่อ <laughs> นั่งจนส่งเปื้อนเบิดเปื้อสิได้บักหอย <laughs> ไปถามสื่อก็ยันบ่ขายดอกเพื่อสิได้กิน ขนาดบักหอยเชอรี่ยังยากแคมนี้เนาะ หอยจูบสิส่ำใดบัดไปเห็นในหนองอะหลายหลายพี่น้องบ่กล้าลงงม มีปิงหลาย หาเขาอืบว่าจับดีก็สิหมุน <laughs> โอ้เพิ่นสิพากระต่ายบินได้เนาะ เคยเห็นแต่ปุ้ยกากระต่ายบินมื้อนี้สิเห็นกระต่ายบิน เบิ่งสลอยสิตีลังกาออกจากหัวพี่น้องพุ่นแล้ว ระดับเซียน กี่งอเจ้าของเด้เตี้ยกูหมู่ เขาเรามีแต่ผู้ยงยง ผู้ น้ำเด้อค่ะ
นับหัวนะ ไปจะเอาไปได้มั้ง
ปึ๊บ
แบกไปยังทำแดง
ปึ๊บ
สะพาน
ลอยเบิ่งเอื้อยออกดูแล้วมัน ถอยไปได้จังได๋ ถีบกัน เตี้ยกูหมู่ที่สุดในโลก อึ๊บ ก็ไม่โยบได้บัดนี้ <laughs> ผู้อื่นก็โยงนะกุ้งเพิ่มเป็นโยงนะบ่คุก เด้ได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มานำกันต้องไปนำกัน เพิ่งเป็นหยังเขาคือหาเมื่อ ประมาณ5 โล พยานถ้าเป็นลม
เมื่อย
ลูบๆอยู่
ข้างหน้ามันไม่ง่าย
คันหัวเขาหักนะมีโอกาสล้มลงทั้งคนเลย
เมื่อย
ยัง
บ่ได้เที่ยวนึงเที่ยว
วาดไปได้เซ้ยผู้ เซียนกว่าเฮาอีกคน โอ
หมดแตะหมดยังก็ร้อยหมดอันนั้นนะ
้
เนี่ยบางเนี่ยหมดอันนี้นะหมดลีดเลยนะ
ไปได้เบิด
หัวนะ
มีแต่เฮานี่ลงขี้ตมผู้เดียว เบิ่งแต่กล้อง เรียบร้อย เขาหวานเขาพี่น้องหน้าแซง ขัวมาคอยมาเมื่อยๆไปได้กินปิ่งหมูกับปิ่งไก่พี่น้อง
หมูปิ้งก็บักหลัง หลังมือน้อง
นี่เขาสื่อบักหลายนะ
หลังเราแล้วคุณ
หมูปิ้งกับคนซื้อนะก็เห็นกินน้ำแม่กินนะ
หลังกินข้าวกระหลังมือ
ผมมีหัดไข่
พละ
คะแนนอย่าหลังเบิดบ่กินข้าวแล้วน้ำบ่มีนะห้อยแค้น
ครบละ
แต่เขามาทางใดพี่น้องน้องผู้ชายนะจุเฮามานะคือเจือกขี้ดินทรายจนหัวคิดหัวของ
มาแม่ เล็ก อ้าวก็มาเจียกที่ดีไซน์คือกัน เจียบไปกูบางคนบางคนกับบ่เจียบ
บาร์บีคิวชิคเก้น
บางคนก็พาทงนะ
อยู่แล้ว
คนขัดตลาดมาทางนี้เนาะ
ฮะ
อยู่แล้ว
ก็เร็ว
เกียวชิคเก้น
เกี๊ยวชิคเก้นบ่แม่นบาร์บีคิวบ่
อืม
อิหยังก็บอกใหม่ดู
ลุงแอกมาก
ขาวเด้อกินขาวเด้อมาแม่
อยู่แล้ว ชิคเก้น
มาแม่
อ๋อ
แม่อ่ะ เอา
ผู้ใหญ่เพิ่นน่ะ
เขาก็บักหลาย
อายใหญ่เพิ่นกินข้าวบ่เพิ่น
กินแล้ว
เอารถ บ่อยาก เอาแล้วนะ กินกินเอามีการกินแล้ว
มานำกันคือ
บายเขาให้เขาบอกกิน ตอนอยู่เพื่อนน่ะเพิ่นบายเขาให้เฮา
เออกินแล้วบ่
กินแล้วก็เลยมาหยาดเอื้อยกิน บ่แม่นดอกกินแต่เฮิงแล้ว กินแต่10 โมง
เด้อพี่น้องกินข้าวเด้อ
อะไรทุกคนกินเขา
อืม
ยิ้มอย่างนี้เขาฮะ
บ่ายโมง ตอนคือ 13 13 โมง 13 นาทีบ่ายโมงตรง
บ้า
เพื่อนบอกหอยควายใหม่เนาะ
ต้นสายเลย จัน
ชื่อมันไอ้โง่ดักบาเลย
เอ็งคือไอ้โง่ โอ้ย ถือบ่สุภาพไปเลย
ถึกกุ้งถึกย่างลาย ปลากับถึกลาย
หมูปิ้ง เด้อทุกคนเมื่อวานนี่ไปครัวหมกหอยมาทุกคนว่าเสียมาอ้อม ได้แต่หอยเชอรี่มาหอยจูบเขาครัวเอาเบิดแหละก็เลยสิได้ใบตองนี่ไปเอามาหุงมาตำกินกับหอยเชอรี่ก่อน นี่ทุกคน มาหุงเหี่ยว หุงบ่มีน้ำแบบนี้นะ หุงเหี่ยวดีเลยนี่ นี่ เอาไปตำกินอยู่นาทุกคน กินกับหอยเชอรี่เนาะแล้วก็ ปีกอย่างละปีกไก่มีอยู่
นี่อันหนึ่ง
มีหน่อยหนึ่งไปออกหน้าบัดนี้
โอ้โหนะพอดีปิดเลย
จังชื่อ
อะไร
นี่กล้วยตึง
เอ๊ะ
เออเขาเอิ้นว่ากล้วยตึงเต็มวีค่ะคนนี้เหรอ
งาม
กินหมากสองหมากก็อิ่ม
ปลา
ปะออกหน้า ตึงแห้งดิ ได้หมักหุ่งแล้วพี่น้องมาเอามากระถิน กระถินกับซอแปร ซอร้อยไข่พี่น้อง ไปครัวหอยเมื่อวานเนี่ยมันมื้อเช้ามาแล้วเพิ่นไข่
สบายดีทุกคน สบายดี
พอได้ย่อนแล้วถือมากระถิน ติดกันนางกิ่งกับอันโยเกิร์ต ผู้หนึ่งไปไสก็อยากไปนำ ก็เลยได้เอามาเบิดสอง เอาให้เพิ่นถือนำ
เอาถืออีก เอาถืออีก
ถือเอาเนาะแป๊ะนี่ คักแล้วเนาะ ได้ใส่แล้ว ได้ใส่ลูก ได้ใส่หลานแล้ว บ่แม่นลูก <laughs> ลูกเจ้าของยังบ่ทันละใส่ เจ้าแปนได้ใส่หลานแล้ว <laughs> ลูกกับลูกอันพี่ลูกน้องกันลูกเอื้อย พอแล้วบ่ นี่หมากสำพอดีแกะ
ถ้าหมากแก่โพดกะ
โอ้ คนจักความนี่พี่น้อง <laughs> พามาก็จักความ ไป บัดนี้เมือตำบักหุ่ง ต้มบักหอย
เร็วๆ เอาไปลองมาไหม เอาดังๆ ว่า
เอาขึ้น กดแอวแกร็บอีกได้ ประหยัดกับหอยเพิ่นขึ้นนำนะ โอ้ย อีนายกิ่ง อีนายกิ่ง เคิ่งกะต่าพี่น้อง ปันกันแล้ว เดี๋ยวสิต้มกับมัน หอยเชอรี่ ต้มโดนเติบ หอยเชอรี่นะ ส่วนหลายเฮาก็บ่ค่อยได้ต้มจิ้มนะพี่น้อง ส่วนหลายมีแต่เอาซื้อในตลาด เพราะมันก็บ่แพงปานใดเนาะ หอยนี่มันหลาย แต่ว่าบ้านเฮาน่ะบ่มีทุกคน มีแต่เอามาแต่เขตอื่น สุกแล้วทุกคน หอยน่ะตัวน้อยๆ หนึ่ง น้อยใหญ่เลยตัวนี้ นี่คือบ่หอยเลื่อย ป๊าด ใหญ่เด้กิ่ง แต่ว่าต้องได้ล้างอันส้มกับเกลืออีกเทื่อหนึ่งทุกคน มันจั่งขาวงามเป็นตาแซ่บ บ่ได้หน่วยใหญ่ซ้ำ หลานก็อยาก บ่ทันละล้างได้กิ่ง
ทันละ
ขี้ดิน
กินเลยนะ
พี่น้อง ตำบักหุ่ง บ่ได้ถ่ายตอนตำ แต่ว่าโต๊ะนี่ราคาหักพี่น้องเอ้ย เล็กน้อยขึ้นราคามันหัก หัก บ่ได้หักธรรมดานะ ขาดครึ่ง
กิน
กินขาหักเด้ หลายเนาะ หอยเชอรี่ที่เฮาไปหามาทุกคน ใส่ละบ่อนนั่งก่อย มาเด้อพี่น้องเด้อ กินข้าว ทางลุ่มน่ะกินเบิดแล้ว เหลือแต่ซุมเฮาทันละกิน ครับ มาเด้อทุกคนกินข้าว มื้อนี้ได้อันน่ะหลานหลาย เบิ่งดูกิ่งอย่าค้ำเด้อลูก มันสิหัก เอามือออก เอามือออก เออ ตั้งคาเค จำเนาะ <laughs> พี่น้องนกมันก็ถ้าระเบิด เอาแนวกินให้เพิ่นหลาย เพิ่นก็บ่อยากกินข้าว
กินอยู่
แซ่บบ่? ไก่กินบ่ทันเบิดแล้ว เหลือแต่หมากหอย เอาบ่หมากหอย เอาบ่ข้าว หอยเชอรี่เต็มจานเลยพี่น้อง ห่อผักกะหล่ำคักแน่เนาะ ปิ้งปลาทูเด็กๆ กินเบิดแล้วพี่น้อง เพิ่นอิ่มแล้ว สิเพิ่นพากันไปเล่นพุ้น <laughs> อิ่มแล้วทุกคน เดี๋ยวลัดสิเมือก่อน โอเคทุกคน พ้อกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณขอบใจหลายๆ พี่น้อง ไปแล้ว บ๊ายบาย <laughs> อิ่มอีหลี